สวัสดีค่ะ ทวิตเตอร์ลุกเป็นไฟ อัปเดตสรุปประเด็นร้อนกับ แฮชแท็ก วาย จี Stop Hiding Lisa Sale กลายเป็นประเด็นร้อนพูดถึงกันอย่างรวดเร็วค่ะ สำหรับดราม่าเดือด เรื่องที่ค่ายไม่ชัดเจนเกี่ยวกับยอดขายโซโล่ลิซ่าหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ที่ยังคงร้อนแรงจนเกิด แฮชแท็ก วาย จี Stop Hiding Lisa Sale ขึ้นเทรนด์กลางทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว ซึ่งแน่นอนว่างานนี้ไม่ได้มีเพียงแค่แฟนคลับในไทยเท่านั้น แต่รวมถึงเหล่าบิงจากทั่วโลกด้วยเช่นกัน ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่มีต้นสายปลายเหตุจากค่ายต้นสังกัดที่ไม่แสดงความชัดเจน ในเรื่องของยอดขายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นอัลบั้มโซโล่ของลิซ่าหนึ่งในสมาชิกแบล็กพิงก์ โดยทางค่ายต้นสังกัดได้เผยเพียงแค่ยอดขายในส่วนของฮันทอว่ามี หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า อัลบั้ม ทว่ายอดขายจากกาออนได้มีการเว้นไว้ไม่มีข้อมูลอะไร ซึ่งทำให้หลายๆคนเกิดความไม่พอใจ เพราะมองว่าลิซ่าเป็นถึงศิลปินระดับโลกที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่การที่ค่ายไม่ยอมเปิดข้อมูลในส่วนนี้ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ และไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะไม่บอกยอดนี้ให้แฟนคลับรู้ จนเกิดเป็นดราม่าใหญ่ขึ้นในโลกทวิตเตอร์ อีกทั้งก็ยังบอกว่าลิซ่าเป็นถึงกำลังสำคัญของค่าย วาย จี นะตั้งแต่เดบิวต์ โดยสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ ราคาหุ้น วาย จี Entertainment ที่พุ่งสูงขึ้นสูงสุดในรอบ แปด ปี หลังข่าวประกาศเดบิวต์โซโล่ของเธอ ทั้งนี้ลิซ่ายังเป็นศิลปินที่มียอดขายอัลบั้มวันแรกมากที่สุดในวง และมีมูลค่า Net Worth ที่สูงมาก รวมถึงสินค้าที่เกี่ยวข้องภายใต้ชื่อของลิซ่าก็โซเอาขายกันรัวๆ จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ยอดขายของลิซ่าจะน้อย และไม่สมควรที่จะถูกละเลยเช่นนี้ และนี่ค่ะก็เป็นประเด็นร้อนที่แฟนๆยังคงพูดถึงในขณะนี้ในโลกออนไลน์ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ